สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีนะครับ ที่ขอนแก่นตอนนี้เกิดประเด็นดราม่านะครับในการสร้างหอไอเฟลนะครับที่ ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทีมงานเราไม่พลาดครับ ตามมาทำข่าวถึงที่เลยทีเดียวครับ
เจออะไรไม่ออกที่จะแบบ ที่จะมาให้มีลูกค้าที่ร้าน
อืม
พอเดิมอย่าง ที่ร้านก็พยายามคิดเอา คนเล่นไฟมาบ้างเอาตัวการ์ตูนมาบ้างอะไรก็ ไม่ค่อยได้ตอบโจทย์พัฒนาพนักงานบริการอาหารอย่างเงี้ยก็พยายาม เอาทุกวิถีทางที่เราเคยทำการค้าขายมา
อ่า
ทีนี้ก็เกิด แบบเราต้องมีอะไรที่เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดถ่ายรูปบ้างเพราะว่าร้านเราไม่มีจุดถ่ายรูปแบบที่เหมือนอย่างร้านที่เขาเป็นเนาะ
อืม ค่ะ
ก็เลยมองคิด เอะใจก็ได้ตัวหอไอเฟลมันน่าจะแบบ คนที่ไม่เคยไปคนที่ไม่เคยอาจจะดูแบบโอเคซึ่ง ความเป็นใจแรกก็ไม่ได้กะว่าจะเป็นสร้างถาวรอะไรใหญ่โตแบบที่ทุกคนเข้าใจ ก็คิดว่าแบบ
อืม
คนเบื่อก็เปลี่ยน
ก็คือว่ากะว่าจะเอามาตั้ง
ก็เหมือน
สักปีสองปี
ไม่ถึง
ไม่ถึง
<laughs> ไม่ถึงแค่ปีก็ยังไม่ถึงเลยเพราะแผนต่อไปก็จะเป็นพวกไวโอลีนพวกอะไรที่มันแบบให้มันแบบ
แค่ปีหนึ่ง อ๋อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
สไตล์ตามสไตล์ร้านเรา ถามบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ให้เป็นภูมาซึ่งร้านเราก็เป็นสไตล์แบบเหมือนผมก็พยายามทำให้เป็น เรียกว่าอะไรยุโรปเพื่อที่แบบ
ค่ะ
คนเข้ามาก็ให้มันว้าวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เหมือนแบบ
อืมที่เป็นไอเฟลเพราะว่าคอนเซปต์ร้าน
เอ
จะออกแนวทางยุโรปอย่างนี้เหรอคะ
อ ใช่แล้วก็คือเป็น เขาเอ่นว่า พยายามเอาตัวรอดแหละเพราะว่าเดิมอ่ะร้านมันก็หนักมา ก็คือลูกค้าก็น้อยอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็ได้แค่เป็นวันหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
วันธรรมดาน้อยซึ่งบางคนก็แบบถนน ถนนไม่ดี
ค่ะ
มืดทุกอย่างก็แบบเราก็ต้องคิดแหละว่าเอาอะไรมาดึงดูดลูกค้าเพื่อที่แบบ ทางไม่ดียังไงลูกค้าก็อยากมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบก็เลยเกิด
อ๋อ
หอไอเฟลขึ้น
อ๋อ
ก็มีแนวคิดเป็นหอไอเฟลแบบแค่เป็นจุดถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คไม่ได้เป็นแบบ
ค่ะ
เขาเอินยังล่ะเหตุผลเป็นประจำประติมากรรมอิหยังที่แบบให้มันอยู่แบบ
อ่า ซึ่งมีแผนว่าเอามาตั้งไว้แค่ชั่วคราว
ใช่ครับเพราะว่ามันสามารถยกเข้ายกออกได้ก็คือจ้างพวกเครนพวกอะไรมาได้
อืม ค่ะ อืมอืม
ก็ เลย แผนจริงๆ อันเนี้ยก็เริ่มออกแบบแล้วก็จะเป็นพวกไวโอลินก็เริ่มออกแบบแล้วก็คิดว่ามาปั๊บแป๊บเดียวคนก็น่าจะ
ค่ะ
เบื่อแล้วก็เราก็มองว่าคือร้านเราลูกค้ามันน้อยก็มาวิ่งตามหลังก็ประสบการณ์ก็น้อยอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ก็อาจจะแบบรับงานจัดเลี้ยงงานแต่งที่มันคนมาถ่ายรูปให้มันดูว้าวแค่นั้นจุดประสงค์ไม่ได้แบบ
อืมอันนี้คือจุดประสงค์
ใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
มามองดูก็พยายามมันก็ไม่ได้ถึงกับ ถ้าถ่ายรูปอะอยู่ใกล้อะมันดูแบบ
มันดูใหญ่
มันใหญ่
อืม
แต่ถ้าไปดูไกลต้นมะพร้าวยังบังกว่า <laughs> เอาให้พี่มองดูต้นมะพร้าว
ค่ะ
ถ้าเขาอยู่ฝั่งด้านนั้นมองมาต้นมะพร้าวก็บังหมดแล้วครับ
ค่ะ
หรือว่าไปมองอยู่ฝั่งด้านโน้นตึกก็บังเขาไปครึ่งหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้บังเขาเลย
อื
<laughs> ครับถ้าแบบท่านในมุมมองอันนี้ขยับไปแต่ก็
ม ค่ะ
เราก็อยู่ในชุมชนกะรับฟังกะล่อเพิ่น ว่าจะให้ยังไงต่อ
แต่เบื้องต้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่
ใช่ครับเขามาให้คำแนะนำใช่ครับ
ทางรัฐมาพูดคุย เขาแนะนำอะไรน้องโจบ้างคะ
ก็อันดับแรกแนะนำก็คือแนะนำให้เข้าไป เหมือนแบบไปพูดคุยหาทางออกร่วมกันว่า
ค่ะ
ที่ตรงเนี้ยมันเหมาะไม่เหมาะ ซึ่งก็ ผมก็เลยให้ว่าอยากให้มาดูสถานที่จริงก่อนแล้วค่อยไปตัดสินกัน
อืม ค่ะ
ว่าไอ้มันบัง <laughs> มันแบบว่าทำลายธรรมชาติจริงไหม
อืม
ซึ่งเราจริงๆเราก็รักธรรมชาติเราถึงมาอยู่ธรรมชาติด้วยเจ้าของที่นี่ก็อยู่ตั้งแต่ยังไม่มีรีสอร์ท
ค่ะ
สักหลัง
อืม
แกก็แบบในที่ของแกก็ไม่ได้ไปบังไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร
ค่ะ
เราก็โอเคสร้างก็ก่อนที่สร้างก็ขออนุญาต ทีนี้ก็ผมก็มองว่าอย่างถังไงแชมเปญเขียวๆนี่สูงกว่าผมอีก
ค่ะ อืม
มืดทึบ ลง ยัง คือถ้ามันบดบังภูผาม่านอ่ะคือ มองที่ หนองสมอมันต้องเป็น หอไอเฟลบังภูผาม่านทั้งหมด
ค่ะค่ะ
แต่นี่มันไม่ใช่ครับมันเป็นแบบแค่ ตรงตีนที่อยู่ใกล้ๆพี่ก็ลองมอง
ตัวนี้เนี่ยความสูงถ้าสมมุติว่ายกไอ้ตัวยอดอะไรจริงๆเนี่ยความสูงจะอยู่ที่
ประมาณ 21เมตรครับถ้าตามเป็นจริงครับ
21เมตรค่ะ
ใช่ครับแล้วถ้า
อืม
อะไร ไม่ได้เราก็แปลงเป็นอย่างใหม่ก็ขึ้นอยู่กับชุมชนแหละเอาไง
อืม ค่ะค่ะ
กับสมมติได้ ดื้อดึงยังถึงขนาดแบบโอ้ต้องสร้างให้ได้ต้องอะไรให้ได้หรอกแต่เราก็
ค่ะค่ะ
พยายามให้มันถูกต้อง
อื
ครับ
ม
แต่เราก็แบบ
อย่างตอนนี้ที่
คนทำธุรกิจเนาะพูดได้สิว่าอยากอยู่รอด
ใช่ใช่ ใช่ใช่เราก็ไม่ได้อยากไปขัดแย้งใช่ไหม
<laughs> ถ้ามันอยู่รอดเราผมไม่ต้องมาสร้างให้เสียตังค์หรอก
ค่ะค่ะ
ผมก็คือแบบ ก็เปิดร้านปกติก็หาวิธีเวลาพี่ทำข่าวพี่ก็หาวิธีเสนอข่าวที่มันให้ตัวเองอยู่ได้ผมก็ เหมือนกันก็หาวิธีที่ให้ธุรกิจตัวเองอยู่ได้แต่เราก็ไม่ได้คิดว่า
ให้ธุรกิจอยู่รอดค่ะ
ในสำหรับมุมมองเราอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ไปบดบัง ภูมิบ้านถึงขนาดแบบเป็นบดบังเขาทั้งลูกหรือว่าทำลายธรรมชาติอะไรผมเลย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้พี่เดินไปดูก็ได้ลองดูว่าถ้าเป็นมุมกล้องกับมุมที่คนที่เขาอยู่แล้วอ่ะ
ได้ได้ ค่ะ ค่ะ
มันจะ บัง <laughs> ขนาดไหน ก็ตอนนี้มันข่าวดังเนาะ <laughs> แต่เขาบอกว่าเราเป็นนายทุนนายเราไม่ได้เป็นนายทุนมาลงทุนที่นี่บาทเดียวยังไม่ได้คืนเลย
ดังมากดังมากดังมาก เออนี่ไงจึงต้องลงมาพื้นที่
<laughs> ใช่ครับเราอยู่
เพราะมันมีแต่คำว่าเขาเล่าว่า
ใช่ครับเพราะว่า
พี่ถึงต้องลงมาดูว่าเอ้ยมันคืออะไร
ก็ เวลาเขามองเป็นนายทุนนายทุนนายทุนคือแบบผมว่าอยู่ทำเองสร้างอยู่แบบก็คือ ก็อยากร่ำอยากรวยอยากสบายเหมือนทุกคนนั่นแหละแต่เราก็
แล้วจริงๆโจก็ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ด้วยเป็นผู้เช่า
ใช่ครับเจ้าของที่เขาก็
ค่ะ
อยู่ข้างหลังทำรีสอร์ทเหมือนกัน
อืม
ก็เมื่อวานก็มานั่งฟังด้วยกันเขา
ค่ะ
ก็ เขาก็ให้เหตุผลว่าก็ไม่ได้บัง
อืม
มัน ไม่เท่าต้นมะพร้าวที่อยู่ด้านหลัง <laughs> ด้วยซ้ำอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเทียบแบบ แต่ว่ามันเป็นแค่มันเป็นของแปลกใหม่แล้วคนก็เลยมองว่าแบบ มันอาจจะไม่เหมาะสมไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
บาง
มันก็ขึ้นอยู่กับแนวทางกันว่าผมอยากได้สไตล์ร้าน
คอนเซปต์ร้านเป็นแบบนี้
สไตล์นี้คอนเซ็ปต์มันใช่ครับไม่ใช่แบบว่าเราจะไปทำลายมันไม่ได้ถึงจะไปทำลาย <laughs> ขนาดไม่ได้มีอิทธิพลไปทำลายขนาดในหอไอเฟลซึ่งมันก็สร้างกัน อุดรก็มี
ค่ะ
กาฬสินธุ์ก็มีโคราชก็มี
ค่ะ
นครพนมก็มี
ค่ะ
คือมีเยอะก่อนที่ผมจะสร้างผมก็ ขับรถไปดูของคนอื่นก่อนอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนก็สร้าง15 เมตร 12 เมตร 21 เมตร อย่างเทอร์มินอลโคราชได้
ค่ะ
21 เมตร 71 ฟุต
ค่ะ
ครับผมก็ไปดู ซึ่งมันก็ ไม่ได้คิดว่ามันเป็นป่าอ้อย
อืม
ซึ่งเราไม่ได้ไปบุกรุกป่าไม่ได้ไปอะไรแล้วก็สร้างให้มันเป็นแบบจุดแลนด์มาร์กอะไรอย่างเงี้ยครับมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางอำเภอ
อืม
ทาง เขาแบบประชุมกันแหละ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะมันก็จะมีกลุ่มที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ซึ่งเราก็ฟังทั้งสองทางก่อนผมก็เลยไม่ได้ก่อสร้างไม่ได้ทำอะไรก็
อืม
เอา
ช่วงนี้ก็เลยระงับ
แล้วครับผมไม่ได้ก่อสร้าง4-5 วันแล้วฝนตกก็เลยไม่ได้ก่อสร้างเลยพอดี
อ๋อ ไม่ได้สร้างต่อ
ใช่ตอนแรกก็กะว่าจะเร่งให้มันทันหน้า high หน้า
อ่า high season ช่วงหน้าหนาว
season อย่างน้อยก็พอได้เอาเงินมาคืนนึง
อืม
คือมันแบกรับภาระในช่วงแบบที่ไม่มีลูกค้า
ค่ะ
ทางเราก็อยู่ในเหมือนเราอยู่ในป่าร้านอาหารน่ะมันไม่มีใครอยากมา
ค่ะ ค่ะ
มืดก็มืด
อืม
ทางก็แบบโอ้ไม่จะพูด
มันหน้าฝนด้วยเนาะมัน low season
ใช่ครับแต่ก็เข้าใจในทางของราชการเพราะว่ามันเพิ่งปลดล็อกกัน
ค่ะ ใช่ใช่
เกี่ยวกับเรื่องสถานที่อะไรเราก็ไม่ได้ไปว่าเขาไปอะไรเราก็พยายาม เอาตัวรอดเหมือนรวบรวมกัน
ค่ะ
อยู่ตัวพยายามหาวิธีการว่าเออทำยังไงเราจะอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นเจตนาที่สร้างเราไม่ได้เจตนาว่า จะให้มันแบบ อยู่ถาวรเหมือนแบบ <laughs> เลย
ก็คือจะเปลี่ยนไปทุกปี
ใช่ครับก็คือมัน
เทรนด์ตามกระแสแล้วแต่
ใช่ครับ
เหมือนเป็นการคิดคอนเทนต์ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับสมมติผมได้มาปั๊บถ้าคนเห็นแบบเออเขาไม่เคยเขาไม่ได้ไปเมืองนอกเขามาแต่งงานเขาอยากแต่งงานกับพอไอเฟลเงี้ย3-4
ค่ะ
งานเราก็พอน่าจะได้เออนี่คือสามารถเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะประมาณนั้นซึ่งจริงๆเราทำเราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีลูกค้าไหม
อืม ก็ลองผิดลองถูก
<laughs> ใช่ครับถามว่าถ้ามันบดบังแล้วคนไม่ชอบจริงๆมันก็คงเจ๊งเอง เพราะว่าในจริงๆถ้าไปมองมันก็บังแต่ในส่วนของร้านเราด้านข้างด้านอะไรอย่างผมว่า ถ้าไปหนองสมอไปอะไรเงี้ยไปยืนพี่ยืนอยู่ไอ เนี่ยรีสอร์ทข้างๆมันมามันก็ไม่ได้บังผา ใช่ไหมครับพี่ขยับไปป่าอ้อยตรงนี้มันก็ไม่ได้บังผาแต่พี่มายืนอยู่ใต้หอไอเฟลมันบังแต่ถามว่าพี่ไปยืนอยู่
ค่ะ
ข้างหลังไอ ตู้คอนเทนเนอร์เนี้ยตู้คอนเทนเนอร์ก็บังเขาถ้าในมุมมองคนจะมองให้มันผิด ถ้าคุณมุมมองแบบมันแบบบางคนก็บอกว่า ส่งเสริมการท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในภูม่าน อันเนี้ยก็เยอะ
ค่ะ
ก็คือไม่ใช่แค่แบบเป็นภาพแล้วภาพที่ดีก็เยอะที่เขาแบบให้กำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบ
ค่ะ ก็เป็นสองกระแสอยู่ตอนนี้
ใช่ครับซึ่งเราก็ไม่ได้แบบว่า จะไปตัดสินใครเป็นยังไงเพราะว่าแต่ละคนก็แต่งความคิดดังนั้นเราก็รอทางของ อำเภอทางของชุมชนว่าตัดสินกันยังไง
ค่ะ
เราก็ทำตามก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างไม่ได้ก่อสร้างไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
เราก็
เพราะว่า อาจจะแปลกว่าเอาหอไอเฟลตั้งข้างกันก็ได้ทำคอนเทนต์ใครถ่ายรูปหอไอเฟลแล้วตัดต่อได้สวยมีคนกดไลค์สัก100,000มารับ100,000ที่ร้านอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคอนเทนต์อีกแบบหนึ่งที่คนไม่มีอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามคิดแก้ปัญหาไม่ได้คิดแบบว่า ผมต้องชนะผมต้องแบบนี้แบบนี้แต่เราไม่ต้องการ แบบเราแค่อยากอยู่รอด พอมาตรงนี้ปั๊บทำยังไงก็ได้ให้ผมอยู่รอดผมก็เลยเสนอว่า เอาทางลาดยางกับไฟเข้าให้ผมได้ไหม
อืม
ถ้าตรงนั้นแล้วหมายถึงว่าผมอยู่ไม่รอดก็แปลว่าพวกผมบกพร่องบ้างแต่อันเนี้ยมันเป็นกระแสที่เราต้อนรับลูกค้าแล้วเราโดน feedback จากลูกค้ามา100 คนก็ตีไปเลยเอา100 คน <laughs> คือไม่มี100 คน98 9อะไรทุกคนก็บ่นเรื่องทางเข้าทางใช่อยากให้มาตอนกลางคืนอยากให้มาดูแลเราตอน มาสัมผัสว่าเฮ้ย มันลงทุนไปตั้งเยอะแล้วอ่ะแล้วก็
ไฟส่องสว่างไม่มี
ไม่มีเลย ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือลงขันทำกันเอง
ใช่ครับ คือมันดิ้นรนกันเองอ่ะ
ค่ะ
สาธุพวก
ประกอบการแถวนี้ไม่มีการจับมือกันแล้วก็ไปพูดคุยกับทางภาครัฐเหรอคะ
ก็มีครับมีแต่ว่าด้วยเรื่องของตอนนี้มันเพิ่งปลดล็อกคือแต่ก่อนมันก็ยังแบบเป็นคากันอยู่อันนี้ผมก็ไม่ได้ คือไม่ได้มีไม่ได้แบบว่ารู้มากเพราะเราก็รู้แค่ว่ามันคงมีปัญหากันอยู่ ทำไมเขาจะไม่อยากพัฒนามันน่าจะมีปัญหาแหละเขาคงเลยไม่ได้พัฒนากัน
ค่ะ
ก็พยายามให้เขาแก้ปัญหาเราซึ่งเราก็ไม่ได้ไปว่าไปอะไรเขาหรอกแต่เรามุมมองว่า เราพอช่วยกันเองได้พัฒนากันเองได้ก่อนแล้วก็
เราก็ทำไปก่อน
รวบรวมกันใช่ครับ
เพราะ
ถ้านายอำเภอแค่บอกว่ารอประชุมรออะไรซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าข้าง พอไปประชุมแล้วคนส่วนมากคนหมู่มากคนในภูม่านคนในพวกนี้จะเป็นยังไงซึ่งทุกวันเนี้ยที่เราได้ฟังมีแต่นักวิชาการมากกว่าแต่เรายังไม่ได้มาฟังผู้ประกอบการที่เขาอยู่เลยแล้วลงเหงื่อลงแรงทำงาน
คนที่อยู่พื้นที่จริงๆ
ใช่ครับเจ้าของแม้แต่เจ้าของพื้นที่เจ้าของทุกคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆอ่ะ
ค่ะ
ยังไม่มีเลยมีแต่คนที่ข้างนอกเป็นส่วนใหญ่นะอันนี้ที่ผมพ่อผมก็ พยายามสอบถาม
ค่ะ
เพราะเราก็มีไลน์กลุ่มของผู้ประกอบการแถวนี้ทั้งหมดทุกคน
ค่ะ
ถามว่าเป็นยังไงแต่ว่า ทุกคนจะเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบถึงหมดแต่ว่าจากที่ดูแค่เจ้าของที่ข้างๆอย่างนี้ครับว่า มัน feedback ที่เขาพูดมามันก็ไม่ได้ไป บดบังอะไรถึงขนาดให้มันทำลายธรรมชาติ หรือว่าผมไปบุกรุกป่า
ค่ะ
หรือว่าผมไปทำลายป่าไปถางป่าไปสร้างสนามอะไรอยู่ในป่า ไปสร้างเสียงอะไรอยู่ในป่าไม่เลย เราก็พยายามอยู่ในที่ของเรา พยายามหาจุดของเราให้มันอยู่ได้ <laughs> ก็กลัวว่าถ้า ไม่ตรงนี้มาแนะนำให้ผมได้ไหมว่าผมต้องทำไงให้ร้านผมอยู่ได้มาส่งเสริมให้คนเข้ามาที่ร้านผมช่วยผมได้ไหมให้ผมอยู่ได้อย่างเงี้ยอันนี้เราก็ยอมรับ เราไม่ต้องการสร้าง แต่เราต้องการอยู่รอด ครับ